สวัสดีกันรอบเย็นนะครับ จากช่องอาร์ตนิเคอิคันเทพนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษ เดี๋ยวจะวาง3ฮานอยเลยนะครับ เดินไม่เดินก็วางครับชอบครับ <laughs> พิจารณาดูนะครับเป็นแนวทางนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดช่องแนวทางการวางเลขดีๆนะครับ รบกวนกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ เข้ารอหลุดนะครับ หลุดรอเข้าครับสำหรับผมหลุดต้องรอเข้าครับเดี๋ยวต้องมาครับฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษเด่น3ครับไม่วาง2ตัวครับเอา3ตัวเดียวนะครับเด่น3ครับ เด่น3เจาะครับ03ครับผม13ครับ43 63 73ครับขารูดขาวิ่งจัดเด่น3นะครับผมขาเจาะก็เจาะชุดนี้นะครับ03 13 43 63 73ครับ เมื่อวานคิดว่าจะมาเบิ้ลดันมาเบิ้ลจริงครับแต่เบิ้ลหน้าครับ ก็เลยพลาด ยังไงก็ขอให้เป็นแนวทางอีกแนวทางนึงนะครับลองพิจารณาดูดีๆครับ ไม่มีใครแม่น 100% นะครับผมก็อยากจะวางแนวทางสูตรของผมแต่ถ้าใครสังเกตดีๆที่ ตามกันมาอาทิตย์ที่แล้วก็ มีฮานอยนี้ไม่แตกเพราะว่าฮานอยไม่ค่อยได้วาง3ตัวแต่หุ้นอื่น จีนแตกจีนไม่แตกฮังแตก3ตัวไทยแตก3ตัว นี่เช้านี่เคอีแตก3ตัวดาวเด้งบนล่างผมว่าผมจะแนวหุ้นมากกว่านะไอ้พวกลอตโต้พวกหวยอย่างนี้ก็พอวางได้ครับแต่ก็ให้คนตามพิจารณาดูดีๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับฮานอยพิเศษครับ3 6 3นะครับผม3วิ่งรูด3นะครับ0 3 1 3 4 3 6 3 7 3นะครับผม ขอให้รวยฮานอยพิเศษก่อนนะครับจะได้มีทุนไปฮานอย ธรรมดาฮานอยปกติครับ หรือถ้าใครได้แล้วก็หยุดนะครับไม่ต้องเล่นแล้วครับ กอดกำไรไว้ดีกว่านะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับเฮงๆรวยๆนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถ้าใช่กดแชร์นะครับถ้าอยาก take care รบกวนกดติดตามสักคนละ100 ครั้งนะครับขอบคุณมากครับผมเฮงๆรวยๆครับ